ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำ Apple Watch Series 9 นะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจาก Apple Watch Series 8 อย่างไรนะครับ มาฟังกันครับ ครับ เริ่มจากโครงสร้างนะครับ และหน้าตานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับ Series 8 นะครับ ในส่วนของชิปนะครับ แรงขึ้นนะครับ ใช้ชิป S9 นะครับ เขาบอกว่ามีความเร็วมากกว่าตัวเดิม 30% นะครับ การใช้งานนะครับ ก็ all day นะครับ ก็ 1 วันนะ <laughs> ครับ เหมือนเดิมนะฮะ ในส่วนของชิปก็จะเป็น U2 นะครับ หรือ Ultra Wideband นะครับ ก็เป็นตัวที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะครับ ทรงประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในส่วนของที่เพิ่มเข้ามานะครับ Siri นะครับ ก็จะมีฝังอยู่ในตัวนะครับ ก็เป็นอะไรที่ใช้งานได้สะดวกนะครับ ง่ายขึ้นนะในส่วนของความสว่างนะครับ ตัวนี้เขาให้มาอยู่ที่ 2,000 nit เลยนะครับ ก็กลางแจ้งนี่สบายเลยนะ 2,000 nit นะฮะในส่วนของการปรับให้น้อยที่สุดนะครับ สามารถปรับได้แค่ 1 nit นะครับ ก็คืออย่างเช่น เวลาเราไปอยู่ในโรงหนังเนี่ย เราก็สามารถใช้โหมดนี้ได้นะครับ คือมันไม่รบกวนคนอื่นนะฮะ ในส่วนของแสงที่อยู่บนหน้าจอนะครับ ฟีเจอร์ใหม่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Double Tap นะครับ ก็จะเป็นการจีบนิ้วนะ ตัวนี้ก็จะสามารถใช้กดรับสายวางสายถ่ายรูปนะ ก็สามารถทำได้โดยการจีบนิ้วเลยนะครับ ในส่วนของ SOS นะครับ ก็ให้มาเหมือนเดิมนะครับ แต่ปรับปรุงในส่วนของโปรแกรมให้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการออกกำลังกายต่างๆนะครับ ก็อัปเดตให้ดีมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมสีใหม่นะครับ สีชมพูนะครับ ก็เป็นอะไรที่หวานแหววมากนะ <laughs> แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนมากซื้อไปก็ใส่เคสกันนะครับ ไม่ค่อยจะเห็นตัวเครื่องมากเท่าไหร่นะครับ ป้องกันการขูดหรือเป็นรอยนะครับ ตรงนี้นะฮะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ตัวนี้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ในส่วนของ Apple Watch Series 9 นะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า